ถุงยังชีพที่เราแจกในวันนี้นะครับก็เราเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับในงานเทศกาลทิ้งทานของมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถาน ซึ่งทุกๆปีเนี่ยเรามีการจัดอยู่ที่มูลนิธินะครับแล้วเราก็แจกอยู่ที่มูลนิธิแต่ปีนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะแจกมูลนิธิได้เราต้องออกมา ด้านตามแต่ละชุมชนในจังหวัดนครราชสีมานะครับเราไม่ได้เน้นเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองเท่านั้นนะครับ ตอนนี้คลัสเตอร์ต่างๆที่เกิดในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยไม่ว่าอำเภออะไรเนี่ยถ้า ทางในส่วนของอำเภอได้ขอเข้ามานะครับเราก็จะยินดีที่จะจัดให้ ที่ที่ทำมาแล้วเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยก็ตอนนี้ เราแจกไปได้ถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราได้จัดถุงยังชีพไว้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ชุดนะครับซึ่ง หลังจากที่เราแจกไปแล้วมีผลการตอบรับที่ดีนะครับคหบดีพ่อค้าที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาเห็นการทำงานของเราเนี่ย ได้ได้เห็นเห็นผลนะครับที่เราได้ทำมาในช่วงเบื้องต้นก็ทำให้มีการหลั่งไหลเข้ามาอย่างท่วมท้นนะฮะขณะนี้เราได้รับการ แจ้งมานะครับเรื่องถุงยังชีพไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งทุกอย่างนะครับก็มีทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับคือเขาก็อยากช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดเพราะว่าในจังหวัดนครศรีมาเนี่ยจะเป็นจังหวัดใหญ่ขณะนี้ก็ตัวเลขขึ้นขึ้นลงลงอยู่ยังไม่นิ่งนะครับก็เราก็คงจะต้องทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าข้าวที่เราได้มาเนี่ยเราเป็นสะพานบุญให้กับทาง พี่น้องทุกท่านนะครับกับผู้ที่ทำบุญเข้ามาแจกทุกถุงยังชีพให้กับชุมชนแต่ละชุมชนนะครับ ชุมชนไหนที่ร้องขอเข้ามาเนี่ยเราก็จะ เข้าไปแจกทันทีนะครับ ครับ เรื่องตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ฤดูฝนนะครับก็ทำให้ มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็น้ำมีบางบางครั้งก็จะเป็นการท่วมขังนะครับแต่ก็ยังยังยังก็วิตกกังวลอยู่ว่าหลังจากนี้แล้วถ้าฝนลงมาต่อเนื่องเนี่ย แล้วก็น้ำในเขื่อนลำตะคองเนี่ยมีจำนวนมากถ้าปล่อยลงมาลงมาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ หลายๆปีที่ผ่านมาที่มีน้ำ ไหลลงมา รวมกันที่จังหวัดนครราชสีมาทำให้น้ำท่วมในอำเภอเมืองนะครับแต่ในช่วงจังหวะ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นน้ำท่วมอยู่ที่บริเวณเดิมๆก็คือเซฟวันนะครับเป็นหลักเราตอนนี้ขณะนี้ มูลนิธิก็ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือนะครับแล้วก็อุปกรณ์ในการกู้ชีพกู้ภัยนะครับในการช่วยเหลือนะครับก็มูลนิธิได้ หารือกันนะครับแล้วก็คณะกรรมการเราได้ประชุมกันหารือกันแล้วก็เตรียมตัวรับสถานการณ์นี้ไว้อยู่แล้วนะครับก็คาดว่าคงไม่มีปัญหานะครับ